ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่มีกรอกข้อมูลนะไม่ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับเรามาดูที่หมวดหมู่กันต่อเลยนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกัน30วันตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการนะครับก็มีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสโดยการกดที่3จุดตรงนี้นะครับแล้วกดคัดลอกลิงก์เลยนะครับแล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์โพสต์มาวางนะครับในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราพบได้คำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอันในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับเราก็จะเป็นบริการนะครับที่ออเดอร์กันมานี่ครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามานี่ครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่านะเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีให้เลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับ ก็จะมีหลายช่องทางนะให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่ 4 จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ อันในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินนะครับ ก็อาจจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์เนี่ยตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายนะก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ แล้วในทุกช่องทางเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดไลค์นะอยู่ที่ 43 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 143 ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยเนี่ยถึง 5% กันเลยนะครับแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมี2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ